สวัสดีครับ FC ครับวันนี้พามาดู คอนโดมดแดงนะครับ ที่เราย้ายจาก เราย้าย รังจากสวนนะครับ เรามา เอามาทดลองเลี้ยงที่บ้านนะครับ โดยใช้ กล่องตะกร้านะครับ มาเป็นที่อยู่ จำลองเป็นรังของเขานะครับ เมื่อวานผมได้นำรัง ใส่ในกระสอบนะครับใส่ในกระสอบทิ้งไว้ ใส่กระสอบแล้วให้เขาย้ายรังเองนะครับย้ายรังเองมาในตะกร้านะครับ ตอนนี้ที่ตะกร้าไม่มีนะครับ เขาไม่ได้ย้ายมาอยู่ในตะกร้านะครับเมื่อวานให้เขาสำรวจก่อน สำรวจพื้นที่กับให้อาหารให้เขาให้น้ำเขา วันนี้มาดูครับ นี่ครับผม เขาเลือกใช้ขวดน้ำนะครับ ป๋องเมื่อวานนะฮะเขาเลือกใช้ขวดน้ำนะครับ ในการเดิน เอาไข่มาวางนะครับ เป็นที่ปลอดภัยของเขา นะครับ เขาเดินใหญ่ จะให้ดูนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้ นี่ครับ เดินใหญ่ปิดนะครับ ปิดฝาขวดนะครับมดงาน เขาจะทำงาน ครับขนไข่ขนอะไรเข้ามานะครับ ขนไข่ ตอนนี้ยังไม่เห็นนางพญานะครับตัวคนก่อน มีครับ นี่ไงครับ มดปีกอยู่ด้านใน จะเห็นนางพญาอยู่ตัวดำๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ดำๆ เห็นไหมฮะ นางพญามีแล้วครับ นางพญามีแล้ว นางพญาเป็นคนสั่ง สั่งงานนะครับ นี่ครับ มดปีกมดอะไรเต็มไปหมดเลย แสดงว่าสมมติฐานนี้ การทดลองนี้ใช้ได้นะครับผม ต้องรอให้เขาขยายพันธุ์อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอดูว่าศัตรูของเขามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็มารออยู่ข้างล่างแล้วนะครับศัตรูของเขา นี่ครับ คือมดแดงนั่นเองนะครับ มดแดงกับมดดำนะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมา ขับไล่เขาหน่อย จัดการเขาหน่อย โอ้ มีหนึ่งตัวขนนางพญาออกมา ผมเคยดูกับสารคดีเกี่ยวกับมดแดง มดนะครับมดหนึ่งรัง จะมีนางพญาแค่ตัวเดียวนะครับอันนี้ สงสัย เขาจะจัดการกับนางพญานะครับที่ ต้องขยายรังออกไปนะครับถ้า รังมีลักษณะที่ เล็กนะครับเขาก็จะมีนางพญาตัวเดียว นะครับ นางพญามีหน้าที่สำหรับการวางไข่นะครับ วางไข่ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ ถือว่า สวยงามนะครับสวยงาม สวยงามมีไข่เดินละ มีไข่เขาทำไปชักใยเป็นอาณาจักรของเขาข้างล่าง เดี๋ยว ขออนุญาตเอา ขวดน้ำมาใส่อีกนะครับเพื่อให้เขาได้เดินหลังอย่างนี้มันจะแออัดไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวอัปเดต คลิปครั้งต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ